สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาครับผู้เล่นสุดเทพจากดินแดนแห่งพระเจ้า ตอนที่ 11 หาตอนที่ 12 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเองนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย Let's go ตอนที่ 11 ห้องเยี่ยมผู้ต้องขัง พระจันทร์สีเลือดจะมาในอีก1 นาที เอาละอยู่ห้องนี้ก็แล้วกัน หลังทำการล็อกประตูฝั่งห้องคุมขังแล้ว อาจจะยื่นเวลาได้เล็กน้อย หากมีการบุกรุกเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเลือกหลบหนีหรือคุ้มกัน ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี ใช่วิวฝั่งนี้ไม่เลวเลย เป็นที่ที่สุดยอดจริงๆ ลูกพี่หลิงเหยาคิดว่าอีกสองกลุ่มตอนนี้ คงจะซ่อนตัวอยู่แถวห้องฝั่งตรงข้ามแล้วใช่ไหมครับ เอ็งรู้ได้ยังไงวะ แต่ดูจากตำแหน่งที่เจอก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าสมองของพวกมันยังปกติอยู่ คงไม่วิ่งหัวซุกหัวซุนตอนพระจันทร์สีเลือดใกล้มาถึงหรอก ยืนยันตำแหน่งของผู้เล่นโดยรวมเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือคงต้องวัดดวงเอา เปิดศึกที่นี่เลยก็แล้วกัน เฮ้ย ไอ้ไก่อ่อน แกมายืนบื้อหาอะไรอยู่ด้านนอกฮะ รอบนี้ผมให้ลูกพี่นั้นทำการเช็คความปลอดภัยในห้องก่อนยังไงล่ะครับ จะได้ไม่เหมือนกับห้องมืดที่เต็มไปด้วย วงเวทจอมมารก่อนหน้านี้ เฮ้อ ทำไมแกถึงมองเห็นว่ากับดักที่นั่นคือวงเวท เพราะผมก็แค่เดาเอานะครับ บีบเค้นศัตรู แม่งเอ๋ย มือไวไปไหน ปาดศิลา พลังระดับ F งั้นเหรอ แกกล้าเอาของขยะแบบนั้น มาสู้กับสันเหรอ ฮ่าฮ่าไก่อ่อนอย่างแกนะ ไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป จอมมารที่แท้จริง คอยซักใยอยู่เบื้องหลัง ก็คือแกใช่ไหม มันให้สินบนอะไรกับแก พวกแกแอบติดต่อกันในห้องมืดเมื่อกี้สินะ พูดมา แกเป็นหมารับใช้ของใคร โถ่เว้ยลนหาที่ตาย พอรู้ว่าสไนเปอร์กับนักเวทอยู่ทีมเดียวกันยายนาค่าก็เลือกที่จะไปสำรวจชั้นสี่ที่เป็นโครงสร้างแบบปิดทันที แต่หลินเหยานั้นกลับไม่ปฏิเสธโซนชั้น2และชั้น3ที่มีระเบียงทางเดิน และอาจจะถูกโจมตีจากระยะไกลได้ง่าย ถ้างั้นพวกฉันไปด้านบนเอง ด้านล่างฝากพวกนายละกัน ฮึ เพราะเจ้านั่นเองก็มี skill โจมตีระยะไกลอันทรงพลัง แล้วทันใดนั้น เข้าสู่ช่วงพระจันทร์สีเลือด ผู้กล้าตกสู่ภวังค์ความมืด จอมมารได้รับพลังเสริมความแข็งแกร่ง เยี่ยมเลย มาทันเวลาเป๊ะ แผนการเป็นอันสำเร็จ ที่เหลือก็ถึงเวลาวัดดวงแล้ว เปิดใช้งานเหรียญนำโชค ดาบสะท้อนกลับ ซิบหายแล้ว ดาบสะท้อนกลับถูกทำลาย ไม่มีการประกาศพ่ายแพ้ แกยังไม่ตายสินะ สิ พระจันทร์สีเลือดจบลงเมื่อไหร่ ได้คิดบัญชีกับแกอีกรอบแน่ แล้วภาพนั้นก็ถูกตัดมาที่โถงใหญ่ชั้นหนึ่ง รอดชีวิตเพราะเก็บไอเทมไว้เยอะแท้ๆ ขอบคุณขนนกวิเศษที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ไอเทมระดับ F คงเหลือ 72 ชิ้น เดิมทีที่เลือกเหรียญนำโชคมาในดันเจี้ยนบทบาทนั้นฉันหวังแค่ว่าจะพลิกสถานการณ์ได้ในช่วงบทตัดสินได้ ทว่าอานุภาพของมันกลับมากกว่าที่คิดไว้ ความสำเร็จใกล้คืบคลานเข้ามาแล้ว หวังว่าโชคจะแปรเปลี่ยนสิ่งต่างๆในทางที่เอื้อมต่อฉันมากที่สุดเหมือนกับเรื่องเมื่อสักครู่นะ ห้องดื่มกาแฟชั้นสี่ ระวังไว้นะ พวกเราโดนโจมตีแล้ว หา ไหนล่ะ ตรงไหน แล้วภาพนั้นก็ถูกตัดกลับมาที่ชั้นหนึ่งนะครับ เสาศิลานี่จอมมารคนสุดท้ายคือหลินเหยาจริงๆด้วย เวนเอ๋ยถอยกลับตามเส้นทางที่วางแผนไว้ พวกเราไม่สามารถต่อกรกับเขาในความมืดได้ คัมภีร์ลับมือ โกดังชั้นหนึ่งเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลูกหลงโดนผู้บริสุทธิ์อย่างซัน จากนี้ซันขอปลีกตัวออกมาจากเวทีที่อาลามานี่ชั่วคราวก่อนละ ค้นพบดันเจียน อัตราสำรวจบวก 20% ถือโอกาสนี้เสาะหารางวัลเนื้อเรื่องในดันเจียนต่อไปดีกว่า ไอเทมเนื้อเรื่องบัญญัติจอมมารเป็นประมวลกฎหมายที่ถูกออกแบบไว้ซับซ้อน ถึงขนาดที่ไม่อยากให้มนุษย์นั้นสามารถอ่านได้ สามารถทำให้ผู้ที่ถือครองนั้นค้นพบสถานที่ลับทั้งหมดในดันเจียน หากผู้เล่นจอมมารได้ถือของ พลังความแข็งแกร่งในช่วงพระจันทร์สีเลือดนั้นจะเพิ่มสูงถึง 200% สามารถใช้แทนพันธสัญญาว่างเปล่าทำข้อตกลงกับจอมมารได้ ปลอสัญญาด้านบนนี้อาจจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง แค่เซ็นชื่อยินยอมด้านล่างก็พอ ตอนที่ 12 ระยะพระจันทร์สีเลือดคงเหลือ 4 นาที 37 วิ สวนสันใต้ดิน มอนสเตอร์ดันเจียนนี้เป็นบ้าอะไรกันหมด มอนสเตอร์โคลนกับมอนสเตอร์โครงกระดูกก่อนหน้านี้ก็แล้ว นี่เป็นปีศาจอย่างแก ก็ยังจะมาจู่โจมผู้เล่นจอมมารมือเปล่าอย่างฉันเนี่ยนะ แม้ว่าฉันจะปกคลุมใบหน้าอันหล่อเหลาไว้ แต่จิตใจอันเมตตาและอ่อนโยนของฉันคงจะปิดบังไม่อยู่สินะ เจ้าพวกนี้ช่างเลือกปฏิบัติกับคนภายนอกเสียจริง ห้องเก็บตัวอย่าง ไอ้ดันเจียนสมองน้อยนี่ ยังแยกแยะฝ่ายศัตรูกับพันธมิตรไม่ออกด้วยซ้ำ หากไม่ได้พละกำลังที่สูงขึ้น และสวมใส่ชุดเกราะในช่วงพระจันทร์สีเลือด ลำพังแค่ไอเทมระดับ F คงจะต่อกรไม่ไหวเป็นแน่ เมื่อพระจันทร์สีเลือดสิ้นสุดลง บัฟเสริมพลังความแข็งแกร่งก็จะหายไป โชคดีที่ฟาร์ม monster เรียบร้อย หากทุกอย่างไปได้สวย ตอนนี้ด้านบนคงใกล้จะตะลุมบอนกันยกใหญ่ ไม่น่าจะมีใครนึกถึงผู้บริสุทธิ์อย่างซันที่กำลังสืบเนื้อเรื่องอย่างสบายใจซึม แต่ถึงแม้ว่าจะทำให้เหล่าผู้กล้านั้นแตกคอกันสำเร็จ ศักยภาพไม่เพียงพอก็คือปัญหาใหญ่ที่ซันข้ามผ่านมันไปไม่ได้ กติกาดันเจี้ยนนี้คือ ต้องการให้เหล่าผู้กล้านั้นตกรอบทั้งหมด หากซันต้องการชัยชนะอย่างน้อยซันต้องเลือกกำจัดใครสักคนทิ้ง ภายใต้บัฟพระจันทร์สีเลือดซันอาศัยใส่ชุดเกราะเทอทะกับไอเทมระดับ F ที่เก็บได้ก่อนหน้านี้ มาต่อสู้แบบ PVE ตีมอนทำเคส ยังถือว่าโอเค มอนสเตอร์ที่น่ากลัว ผู้เล่นที่บริสุทธิ์ แต่ถ้าใช้วิธีนี้กับผู้เล่นด้วยกัน นี่มันหาเรื่องตายสัสๆเจ้าพวกนั้นมีเป็นหมื่นเป็นพันวิธีที่จะจัดการซัน ฉะนั้นทางเดียวที่จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จได้ ก็คือหาพลังเสริมความแข็งแกร่งจากโหมดเนื้อเรื่องให้ได้มากที่สุด ค้นพบลานพิธีบูชายัญ อัตราสำรวจแมปบวก 20% ที่นี่คงจะเป็นที่ที่ไอเทมภารกิจว่าไว้ เส้นนั้นปรากฏพันธสัญญา พวกข้าพร้อมยินดีรับใช้ท่าน และจะปลิดชีพผู้ร่วมเดินทางทั้งหมด เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อโลกาแห่งนี้ ไอเทมนี้เมื่อแตะใช้กลับเป็นการเปิดเผยสถานะตัวตนของจอมมารทั้งหมดซะได้ ดีนะที่ถูกซ่อนไว้ในห้องมืด หากฝ่ายจอมมารนั้นเก็บได้คงขิดแน่นอน ภารกิจหลักของพวกเจ้าคือ การนำโลหิตแปดเปื้อน ไปป้ายบนระฆังพิพากษา เมื่อทำภารกิจสำเร็จ ข้าจะมอบโอกาสเรียกพระจันทร์สีเลือดหนึ่งครั้งให้กับพวกเจ้าในรอบนี้ พลังความแข็งแกร่งของพวกเจ้าจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นพิเศษเลยล่ะ ปรากฏภารกิจย่อยออกมาแล้ว ทำระฆังพิพากษาให้แปดเปื้อน เพื่อแลกกับโอกาสพระจันทร์สีเลือดหนึ่งครั้ง ฟังดูเข้าท่าแฮะ ภารกิจย่อย โลหิตจอมมารอันแปดเปื้อน เป้าหมายภารกิจ นำโลหิตแปดเปื้อนจากบ่อโลหิตใต้ดิน ไปป้ายระฆังพิพากษา โลหิตต้องปกคลุมไปด้วยอย่างน้อย 50% ของพื้นที่ทั้งหมด รางวัลภารกิจ พลังวิเศษ เรียกหาพระจันทร์สีเลือดหนึ่งครั้ง ขณะที่พลังวิเศษกำลังดำเนินอยู่ ค่า status ของจอมมารจะสูงขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ข้าขอปฏิเสธ เจ้ามนุษย์เอ๋ย เตรียมตัวลาโลกแล้วหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่เจ้าต้องชดใช้ เมื่อทรยศข้า ทั่วทั้งหอคอยนี้ก็คือดินแดนของท่าน โลหิตอันแปดเปื้อนก็ดูจะเตรียมการไว้นานแล้ว หากท่านอยากจะทำลายระฆังพิพากษา คงทำได้ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ เจอแล้ว เนื้อเรื่องของดันเจี้ยนนี้ สามารถลงลึกไปได้เรื่อยๆจริงด้วย หากกลับกลายเป็นต้องจัดสากเหล่าผู้กล้าปราบจอมมารอันยุ่งเหยิงนี้ เพื่อการนี้ทั้งที่ไม่ได้มีการมอบหมายสถานะจอมมารแก่ผู้ที่ได้รับใช้ท่านอย่างแท้จริง แม้กระทั่งปีศาจจอมมารในหอนาฬิกา ยังเลือกจู่โจมข้าเหมือนผู้เล่นคนอื่นๆ ใช้วิธีลักลอบจัดหาคนภายนอกมาทำงาน เพื่อสุดท้ายจะได้ป้ายความผิดให้เห็นทีว่าระฆังพิพากษานี้ เป็นของบุคคลที่สำคัญที่ท่านแตะต้องไม่ได้ใช่หรือไม่ กระผมขอตั้งสมมติฐานอีกสักหน่อย บุคคลสำคัญท่านนี้ก็คือ เบื้องบนของท่าน เจ้ามนุษย์ สั่งปาดเปลืองยิ่งนัก แม้ว่าเจ้าจะทายถูกแล้ว จะทำกระไรได้ หากคาดการจากเบาะแสทั้งหมดภายในหอนาฬิกา เดิมทีบริวารของท่านอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ พวกมันทำทุกวิถีทางเพื่อทำพันธสัญญากับมนุษย์ เพื่อนำจิตวิญญาณมาสังเวยท่าน เพราะการมีอยู่ของระฆังพิพากษา ธุรกิจที่ดำเนินไปได้ด้วยดีของท่านเลยต้องถูกหยุดสงักลง ดังนั้นท่านเลยอยากจะล้างแค้น ถูกต้อง ทาสรับใช้ที่ช่วยข้ารักษาหอนาฬิกา ถูกพวกปิ้นป้อนสับปรับไซ ระฆังพิพากษากำจัดจนหมดสิ้น ที่จริงท่านนั้นไม่จำเป็นต้องใช้วิธีอันล้าหลังนี้ เพื่อให้ได้มาซึ่งจิตวิญญาณ ท่านเพียงแค่ต้องหากลยุทธ์การรบที่แตกต่าง เสริมสร้างศักยภาพที่มีอยู่ แปรเปลี่ยนมูลค่าให้มันสูงขึ้น สิ่งนี้จะทำให้ท่านนั้นค้นพบกลยุทธ์ที่ตนเองนั้นถนัดสู่การบุกเบิกดินแดนแห่งน่านน้ำสีครามอันสงบนิ่ง หอ กล่าวได้คือกับผมนั้นมีวิธีที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับจิตวิญญาณมากขึ้น ขอแนะนำตัวอีกครั้งกับผมหวังจวน พนักงานดีเด่นที่เป็นที่ยอมรับจากเจ้านายมาโดยตลอด ขอเพียงแค่เอ่ยประสงค์ของท่าน ก็ผมพร้อมที่จะดำเนินการให้สำเร็จลุล่วง หากเพียงแต่ท่านนั้นต้องลงทุนสักเล็กน้อย น่าสนใจนะ อยากได้อะไรหรือเจ้ามนุษย์ พละกำลังที่เพิ่มขึ้น หรือฐานะในโลกัน จงบอกข้ามาเถิด ตราบใดที่เจ้าทำงานได้ดี สนั้นผลงานยังไม่ปรากฏ จะเอ่ยถึงสิ่งตอบแทนได้เยี่ยงไรกัน ก็ผมเสนอเพียงแค่ต้องการรับใช้ท่าน ข้าอยากให้ท่านนั้น แนะนำให้ข้าได้รู้จักกับบุคคลสำคัญที่ก่อตั้งระฆังพิพากษา ฮึ พันธสัญญาก็ต้องลงนามกับผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสิ ข้อมูลแผนที่ สันใต้ดิน บ่อโลหิต ทางระบายน้ำ คุกใต้ดิน สวนใต้ดิน พื้นที่เก็บของ ทางเดินยาว ห้องเก็บตัวอย่าง ห้องทำพันธสัญญา ลานพิธีบูชายัญ ห้องประทับตา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นสุดเทพจากดินแดนแห่งพระเจ้า ตอนที่ 11 และตอนที่ 12 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่นั่นเองนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาละนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ